เอาละครับผมวันนี้ก็นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมในช่วงโควิดนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะสังเกตได้เลยว่ามีประชากรที่ติดโควิดมากมายนะครับรวมไปถึงไม่ต้องไปโรงเรียนหรือว่าไปที่อื่นที่ไหนเลยนะฮะก็ต้องอยู่ที่บ้านนะครับมันก็เลยทำให้ผมสามารถสั่งของอะไรพวกนี้มาได้เนาะในช่วงนี้สามารถรับของอยู่บ้านได้อะไรอย่างนี้นะแต่แน่นอนครับว่าก็เป็นที่น่าเศร้าใจนะครับที่ผมก็ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวหรือไปออกไปซื้ออะไรได้เลยนะครับนอกจากที่ผมจะต้องสั่งพวกนี้มาแทนนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผมจะได้ทำการมาแนะนำนะครับเกมที่คู่ควรแก่การเล่นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ยังสะสมอยู่นะครับอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรเก็บซื้อเก็บหอมรอมริบนะครับซื้อมาเล่นเกมที่อยากเล่นจริงๆนะฮะ แน่นอนว่าถ้าเกมไหนที่ไม่อยากเล่นนะผมก็คงไม่ซื้อหรือไม่แนะนำในคลิปนี้นะฮะก่อนที่ผมจะไปแกะกล่องนะครับผมก็จะมาแนะนำเกมก่อนเลยนะฮะก็แน่นอนครับว่าผมเล่นจบไปหมดแล้วนะครับทุกๆเกมนะฮะ เกมแรกนะครับก็เป็นเกมGod of War นะครับผมเป็นเกม ที่อยู่ในปี 2018 นะครับแล้วก็ได้ Game of the Year ด้วยนะฮะก็ถือว่าสุดยอดนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนที่ผมได้ซื้อ PSP มาครั้งแรกอะผมก็มีเกมผมก็เล่น God of War ก่อนนะเล่น God of War เนี่ยไอ้ Chain of Olympus แล้วก็ Ghost of Sparta นะฮะ หลังจากนั้นแล้วผมก็ไปเล่นไอ้ Final Fantasy Crisis Core อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แน่นอนว่าผมซื้อมือสองมานะครับราคาไม่เกิน300นะฮะก็ถือว่าคุ้มนะครับเกมระดับ high-end เลยก็ว่าได้นะครับระดับ แบบโอ้โห คุณภาพล้นหลามนะครับ Santa Monica นะครับของบริษัทนี้นะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะฮะเกมต่อมานะครับก็เป็นเกมชั้นดีอีกแล้วแล้วก็ Game of the Year อีกแล้วนะครับผมซื้อมา2เกมเลยมั้งนี่ Game of the Year นะครับก็อนาคตอาจจะซื้อพวก Sekiro พวกอะไรนะ The Witcher อะไร Overwatch พวกเกม ที่มันได้ of the Year ในปีนั้นนะฮะ นะก็มาถึงที่ The Last of Us นะครับผมเป็นเกมที่ผมดูสมัยพี่เอกพี่เบลิเฟอร์เล่นนะฮะก็ชอบนะครับก็มีโอกาสได้มาลองได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการซื้อ PS4 ไปนะ ก็ เล่นจบแล้วเหมือนกันก็ยังคงประทับใจในเนื้อเรื่องภาคหนึ่งนะฮะแต่ส่วนตัวยังไม่ได้เล่นภาค2แต่ดูแล้วนะครับแต่ดูไม่จบหรอก The Last of Us 2 ผมดูไม่จบนะฮะเพราะว่าผมต้องการที่จะซื้อแล้วก็มาเล่นเอง นะ ก็ประมาณนี้ก็ตอนนี้ก็เล่นจบไปแล้วนะฮะแผ่นยังอยู่ในนี้อยู่เดี๋ยวผมค่อยถอดนะนะครับควรเล่นนะฮะจากบริษัท Naughty Dog นะฮะ ก็ไม่รู้ว่า The Last of Us นี่ภาค 2 มีเสียงวิจารณ์ทางลบเยอะนิดนึงนะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะฮะ อันดับต่อมานะก็คือ FIFA 19 นะครับแน่นอนว่าผมคงไม่ได้เอามาเล่นเขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นเป็นแบบจอยกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็คือผมซื้อมาก็หวังที่จะเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับซึ่งโหมดเนื้อเรื่องผมก็เล่นจบไปแล้วนะครับหลายรอบแล้วที่จริงแล้วอ่ะไอ้ฟีฟ่ามันเป็นเกมฟุตบอลเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เป็นคือเกมแนวกีฬาอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเล่นนะแต่พอหลังจากที่ผมได้เล่นเจ้าฟีฟ่า19นี่ก็ ทำให้รู้ได้เลยว่าแม่งสนุกดีนะ จึงทำให้ผม <laughs> ได้เล่นของเนื้อเรื่อง 19 จบปุ๊บนะฮะ ก็นี่ ได้ทำการไปซื้อฟีฟ่า17 นะครับ ซึ่งเป็นฟีฟ่าจุดเริ่มต้นของไอ้อะไรนะอเล็กฮันเตอร์นะฮะ ก็เลยรู้สึกว่า สนุกดีนะครับ เล่นเนื้อเรื่องนะครับผมก็แน่นอนว่าใครที่เป็นสายสะสมฟีฟ่าก็น่าจะมีกันทุกปีเลยนะ มันเริ่มตั้งแต่ 14 15 16 17 ยัน 2021 อะฮะ แต่ปัจจุบันผมเอาแค่ 2 ภาคก่อนเล่นแค่นี้ก่อน เพราะว่าผมจะไปเน้นเกมพวกแนวเนื้อเรื่องบ้างละ เพราะว่าเล่นแต่ฟีฟ่ามันก็เบื่อใช่ไหมล่ะ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกราคาเลยแล้วกัน ที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากใน Shopee นะครับ ราคาไม่เกิน 300 นะครับ แต่ผมยังไม่ขอบอกร้านนะ อันนี้ก็ผมก็ซื้อมา 300 นิดๆนะฮะ แต่ไม่ถึงไม่เกิน 350 นะฮะ ก็ประมาณนี้ปึ๊บ อันนี้ก็ 200 นะฮะ แค่200 บาทพอดีจาก Shopee เหมือนกัน อันนี้ 150 นะฮะ จาก Facebook อันนี้คือผมซื้อตามกลุ่ม Facebook นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อของอะไรใน Facebook อยู่แล้ว เพราะผมกลัวเครดิตไม่ดีหรือโดนโกงอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมชอบชำระเงินปลายทางมากกว่าใช้บัตรใช้อะไรตัดบัตรอะไรเงี้ยฮะ ก็ได้มา150 ก็ถือว่าสนุกครับเล่นจบหมดแล้ว ก็คือผมเล่นแค่วันสองวันก็จบแล้วนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นทั้งวันหรอก แต่ผมเขาเรียกว่ายังไงอะมีเวลาว่างก็เล่นนะฮะทำงานทำอะไรเสร็จก็เล่นเลยนะฮะ เอาให้มันจบ จนวันนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบแบบสะสมออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งซื้อเกมนี้มานะ ซึ่งราคาถูกด้วย มือหนึ่งด้วยนะฮะ ราคาถูกดีนะครับ แต่ก็เห็นว่ามันเป็นเกมสมัยก่อนนะครับ สมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นพี่เลยนะฮะ ใครเกิดทันก็ไม่รู้นะฮะ ก็จะมาทำการแกะกล่องกันเลยหลังจากที่เสวนากันไปสักพักแล้วนะฮะ โอเค ก็นะครับโควิดก็อย่าลืมใส่แมสใส่อะไรกันด้วยนะครับผม ล้างมืออะไรอย่างนี้ ปกป้องตัวเองให้ได้นะฮะ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็ระบาดน่ากลัวเหมือนกัน มันเยอะไปนะ อ่ะมานะครับทำการเปิดกล่องออกมาปึ๊บ แน่นอนเป็นเกมสมัยก่อนนะครับ ที่เขาว่าเป็นเกม of the Year ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ครับผมเห็นแค่หน้าปกก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเกมอะไร เกมโอนิมูชัดนะฮะ Warlords นะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเกมของ PS2 นะครับ PS2 PS2 นั่นแหละแต่มันเป็นเกมดีมากในยุคนั้นในยุคของ PS2 นะครับ มันก็เลยมา remaster ใน PS4 ซึ่งผมก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นเสียงตอบรับคือดีมาก คือเขาก็บอกว่าเป็นเกมที่แบบทำให้ย้อนวันวานได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยอยากลองตามเก็บ นะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ ผมได้มา 189 บาทเองนะฮะเกมนี้เป็นมือหนึ่งด้วยนะฮะ ยังไม่ทันแกะทรงแกะซีลอะไรเลย เพราะว่าที่เหลือเนี่ยผมซื้อมือสองหมด เพราะว่ามันถูก นะครับผม แล้วก็ไม่ได้หวังสะสมอะไรมากมายนะครับ ก็ซื้อเอามาเล่นขำๆไปนะฮะวันไหนคิดถึงก็แกะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ทำการแกะเลยนะครับผม ปึ๊บ ก็นะผมไม่รู้นะว่าจะสนุกเหมือนที่เขาเล่าไหมแต่ผมไปดู ที่ต่างชาติเขาเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันอารมณ์มันจะอะไรอะคล้ายๆเซคิโร่เลยอะ แต่เพียงแค่กราฟิกมันสมัยนั้นมันก็จะ แตกต่างกันจากสมัยนี้เขาก็เลยต้องทำการ remaster นะฮะ remaster เพื่อให้ภาพมันคมชัดขึ้นแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมก็คือ gameplay ที่มันอยู่ในยุคนั้นนะฮะ แนวอะไรเขาเรียกว่าแนวกล้องเหมือนกล้องวงจรปิดนะฮะ โอ้ผมซื้อร้านนี้นะครับก็แน่นอนว่าผมซื้อแค่แผ่นนะครับแต่ ดูเหมือนว่าเขาแถมมาด้วยนะฮะซึ่งผมก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแกะร้านมาเหมือนกัน ราคา189นะครับผมนี่ มีแถมนะฮะแต่เดี๋ยวเรื่องแถมนี่ค่อยว่ากันนะฮะ นี่ วันนี้นะครับผมก็จะทำการ เล่นเกมนี้นะฮะไม่รู้จะจบป่ะแต่เขาว่าเกมมันสั้นนะครับแป๊บเดียวก็จบแล้วนะฮะนี่ก็ซีลมาอย่างดีเลยนะฮะนี่เห็นไหม ปึ๊บรอบซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นไปได้นะผมก็แนะนำว่า ให้แกะซีลดีกว่านะฮะ ส่วนอันนี้ก็แถมมาแต่ด้วยความที่ว่าจอยผมซื้อของไอ้อันนี้ไปแล้วไงนี่อันนี้ อันนี้มันเป็นปุ่มยางอะ เอาไปใส่พวก Xbox ได้ไหมวะ เพราะว่าผมมีละผมมี Xbox ของ ดับโวนะครับผม ไม่รู้ใส่ได้ไหมนะ ใส่ทดแทนกันไปก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่มีอีกจอยหนึ่งผมมีแค่2จอยเอ้ยผมมีแค่จอยเดียวนะปึ๊บ แล้วก็เสือกใส่ได้นะประเด็น อนาล็อกของอันนี้ใส่ได้ โอเคก็ใส่ทดแทนกันไปก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาจับมันก็จะมี feeling แบบปุ่มๆหน่อยนะก็ประมาณนี้ครับผม นะครับได้คัตเตอร์มาแล้วนะครับก็ให้ทำการกรีดตามร่องเลยนะครับผม กรีดสี่มุมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ปึ๊บ ตรงไหนที่กรีดแล้วมันยังไม่หลุดนะครับก็ทำอย่างนี้นะปึ๊บ หลุดแล้วตรงนึง ปึ๊บประมาณนี้ครับผม นี่เหมือนใหม่นะฮะส่วนไอซีลที่ติดอยู่กับไอตัวนี้นะครับก็ใช้พวกสกอตเทปหรืออะไรมาติดนะครับแต่ก็จุดประสงค์จะให้ดูนี่ครับตัวนี้ก่อนนะครับผมนี่ก็ถือว่า มือหนึ่งนะฮะมือหนึ่งยังไงก็ของดีกว่ามือสองแล้วนะฮะ และราคาถูกด้วยนี่ remaster ก็สังเกตได้เลยว่ากราฟิกอะถ้าเทียบกับ PS2 คือมันต่างกันเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ PS4 นะครับดาวน์โหลดนะฮะแล้วกันนะฮะ vlog เล่นๆนะฮะก็เดี๋ยวกลัวจะไม่มีคลิปลงนะ <laughs> ครับผม ก็คงประมาณนี้ครับผมการกรีดซีลของผมนะฮะอาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมากนะครับผมแต่ก็ถือว่าเขาเรียกว่ารักษาปกนะครับ รักษาปกกล่องเผื่อในกรณีที่ จะเอาไป สะสมหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานมันย่อมมีอยู่แล้วนะครับของพวกนี้นะแต่ผมก็คงไม่ได้คิดอะไรมากนะผมก็ทำตามที่เขา แกะกันนั่นแหละฮะอยากรู้ว่าเป็นไงนะเพราะว่ามือหนึ่งผมไม่เคยซื้อนี่คือเกมแรกเลยที่ผมซื้อมือหนึ่ง หรือว่าถ้าใครไม่อยากแกะซีลแต่อยากเก็บรักษาก็หาซื้อพวกถุงซิปพวก ซองอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ มาทดแทนกันได้นะครับผมโอเค ปิดใต้เกมมาไหนที่จบไปแล้วนะฮะ อันนี้นะปึ๊บ ปึ๊บนี่ของ Capcom นะฮะ ปึ๊บ เวลาใส่ก็หันหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ อยู่ด้านล่างนี้นะโอเคนี่ครับก็รอให้มันดาวน์โหลดนะฮะคุณสามารถเริ่มแอปพลิเคชันได้ก็คือเกมมันเป็นเกมสมัยก่อนนะเนาะมันก็ไม่ค่อยกินพื้นที่เท่าไหร่หรอกนะฮะ remaster นิดๆหน่อยๆนะอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผม ซึ่งเป็นภาษา จีนมั่ง <laughs> มีแต่ภาษาจีนนะฮะซึ่งตัวผมก็คงไม่ คิดอะไรนะ ไม่มีโค้ดไม่มีอะไรใช่ไหมถ้ามีโค้ดหลุดขึ้นมาเนี่ยชิบหายเลย นะโอเคประมาณนี้ เกมนะครับเป็นเกมโซน3นะครับก็มีการรองรับอังกฤษญี่ปุ่นหรือว่าในเอเชียหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะโซน3เป็นโซนเอเชียป่ะกดเริ่มนะ โอ้โห เพิ่งเคยสัมผัสนะฮะเกมยุคก่อนๆนะฮะ โอเคอาจจะมีแสงแฟลชอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าผมต้องเปิดแฟลชนะไม่งั้นมันมองเขาเรียกว่าอะไรมันเล่นไม่เห็นนะมันจะมืด เดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนนะแหละ โอ้โห ได้กลิ่นอาย ความเป็นซามูไรนะครับ Ghost of Tsushima อะไรอย่างนี้เลยนะฮะโอเคก็คือเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะมันไม่ใช่วันเรียนนะ มันก็เลยทำให้ผมสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องไปคิดเรื่องเรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้นะฮะ แน่นอนว่าเล่นจบแล้วก็คงพอจากการซื้อของอะไรสักพักแล้วนะฮะเก็บตังค์เก็บอะไรไปใช้สอยอย่างประหยัดนะฮะนะครับก็ได้ลองเล่นมาสักพักใหญ่แล้วนะครับก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นเกมที่สนุกตามสมคำร่ำลือนะครับผมขนาดผมเล่นแค่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะนี่คือผมแค่เริ่มนะแต่ผมก็รู้สึกเลยว่าสนุกดีเว้ย นะครับเป็นเกมสมัยก่อนที่ทำออกมาได้ดีนะครับผม แน่นอนครับว่าไอ้เกมนี้มันมีภาคอื่นด้วยนะครับก็คือเป็นภาค2ภาค3อะไรอ่ะ ชื่อภาคอะไรสักอย่างอ่ะผมลืมละแล้วก็อีกเกมนึงก็คือเกมของผู้สร้างเดียวกันก็คือเกม Nioh อะไรอ่ะ NIOH นะครับเขาว่าสนุกเหมือนกันนะครับก็จะมาลองเก็บเล่นๆดูนะครับว่าเกมไหนที่มันสนุกนะ ก็ ถือว่าราคาถูกนะครับ189แต่ได้เล่นเกมโหระดับตำนานสมัย PS2 นะฮะ ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับกลับมา remaster ก็ถือว่าเล่นลื่นขึ้นดูดีขึ้นนะฮะ ก็คงประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับวันๆของเด็กช่างนะครับก็คงลากันไปก่อนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นะครับหยุดโควิดนะฮะ กระทันหันโอเคมา ก็ลาไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ